ฮัลโหลและนี่คือ Visit with Ann ค่ะ
เลยเส้นใครจะมาขับมาไกลขนาดนี้ แต่เคยขับไปเขมราฐได้เป็นต้น
เอา 126เยอะนะ
20 กิโลอำเภอเขมราฐ
ไม่อุบลราชธานีอ่ะ
อ๋อใช่แต่
เออเดี๋ยวนะเขื่อนสิรินธรนี่เขาอยู่พื้นที่ไหนอะบอล
โน่นโขงเจียมโน่น
ไกลอยู่นะหมายถึง
เขมราฐกับโขงเจียม
วิ่งวิ่งกลางอ่ะ
ใช่เขมราฐแล้วมันก็วิ่ง
อ๋อ
เชิญครับขณะนี้กำลังปวดเยี่ยวแล้ว ปวดจิ้งจอกเหมือนกันนะครับ
ขายอยู่ด้านไหน
อุ้ยมันสวยจัง
แตง
ว่าภูไทยข้างหน้าขาวขาวภูข้างหลังดำดำเว้ย
ทำไม
เพลงหายเพลงหาย
ทำไมพี่ อันนี้ผิว
อุ้ยเพลงหายเพลงหายเพลงหายเดี๋ยวเปิดเพลง
อ้อนอันนี้ผิวจริงๆของพี่เลยนะนี่
จริง
ผิวจริง
หืม
ดีมาก
บรรยากาศมันนี้เป็นตะกินเบียร์บ่ได้บ่
นี่คือเพลงเก่าเลย
เป็นจังใด
วันนี้เราจะไปไหนคะพี่น้ำตาล
เราจะไปข้างหน้า
เดี๋ยวนี้ ฝนตกมากเลยครับผม
ฝนตกหนักมาก พอมาถึงอ่ะ
วิดีโอไม่ใช่ถ่ายแบบเนี้ย
เอา
ถ่ายนะโก
ไปยูทูบเบอร์ไป
ไม่ใช่อย่าล้อหนูห้ามล้อ
แทนที่จะได้เดินไป
เฮ้ยฝนตก
ไม่เห็นนะที่ไม่มีฝนเลย
แค่ล่องลอยลงไป
ฝนตก พี่น้ำตาลทำอะไรคะตอนนี้ทำอะไรคะ
ย่างกุ้งจ้า
ไม่เห็นเป็นฟองเป็นฟองเลยแต่ว่ามันเป็นฟอง
มันตัวปุ๊บเลย
อุ้ยมันจะ สรุปมีไหม
ฮะ
มีไหม
อะไรก่อนมีพอแล้วพอ
ใครจะขับรถ อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หนึ่งสองสาม
เหงื่อแข็งเว้ย
A few minutes later.
ไม่พูดไม่ได้มันจะอ้วกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ก็เต็มตัว
ข้างไหม
พวกละ
เดินเดินเดิน หนึ่ง
แกล้งนั่น
สองสามแปดเก้า10เอาจับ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 เอา ค่อยๆเดินเอา
ที่700บวกแจกทุกคนไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ค่อยได้ร้อยหนึ่ง เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
เอาเดินเดินเดิน
พอดีว่าเงินสะพัดอะนะ
เอาเดิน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 
พอดีว่า ได้
บันไดทางตันบันไดทางตันเลี้ยวขวา
อุ้ย
เอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
คุณนาย ให้700คุณนายให้700พี่น้ำตาลก็ให้ไปทุกคน
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอาขึ้นมาทางนี้
แจกหมดเลยไม่เหลือกลับบ้านเพราะไม่เป็นไรมันรวยไง คนรวย
บอกว่าไงจะบริษัทข่อยเลย
พีทอ่ะมันชื่อน้อง
เพียร
พีทไหน
ไอพีทอ่ะมันอยู่ป้องกัน
ใคร
ไอพีชโซจู
พีไหน
ไอพีชโซจู ไอพีชโซจูเนี่ยเล่นน้ำตาลเลย
เออ เออเนาะ
เนี่ย อันนี้ถึงไหนคะ
ฮะ ถึงบางกอกครับ
พี่ติ๊กน่าจะ พี่ติ๊กเยอะเย้ยแน่ๆ
ตายเบียบได้
อะไร
เพราะว่าพี่จะเอา
ย่างลงมาจากรถซะก่อนไปห้องพักคุณ
พี่รู้สึกแล้วว่าพี่จะให้ม่อนกับอ้อนนี่แหละ
เจ้าน่ะย่างไปห้องพักซะก่อน
ขับได้เลยเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไร
โอ้ยสภาพ
ย่างไปห้องพักซะก่อน
ปะห
เอ้ออ่อนชายส่งคลิปส่งปิติแกน่ะเออตายเจ้าเออ
องพัก อืม
ตายแล้วบาดนี้
การเทรน อ้อนไว้ม่อนไว้
เช่นเพื่ออย่าง
คัน เทรนรถอะนะคันนี้
บ่ จะเศร้ากินเหล้าซะก่อนจะเศร้ากินเหล้าซะก่อน
พี่เทนคือพี่แบบว่า
จะเศร้ากินเหล้าจะเศร้ากินเหล้า
เทรนเลย อ้อนเอ้ยม่อนเปิดอย่างนี้ใช่ไหม
ปวดหัวหยุ่งหัวหยองเบิดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ไงครับจูเขียดแห้งแล้วโอ้ยลังขวดขา
อยากฉี่พร้อมกัน อุ้ยอ้อนโทรศัพท์พี่น้ำตาลน่ะ
จะมานั่งเอา
ผู้ชายทักมาเต็มแล้วมั้ง อุ้ยเสียภาพพ้นนะนี่ไม่ได้แกล้งทำเลยนี่
พักก่อนพักก่อนฟื้นมา1 ทุ่ม
ดูพี่จ้าดูนะพี่จ้า
ม่อน สอนพี่จ้าขับเลยนะ
พักก่อนพักก่อนพักก่อนเริ่มมา1 ทุ่มแล้วเริ่มใหม่นะ
ดูท่าดูท่าดูท่าพี่จ้านะคะดูท่า
สอนพี่จ้าขับฟอร์จูเนอร์
ถึงที่พักแล้วแมวแมว
สอนพี่จ้าเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
มึง
นี่
อะไร5 โมงออมสินยังไม่ลงจากออฟฟิศอีกบ่
เฮ้ยดูห้องไหนดูห้องไหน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 
เชิญเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีหัวหมกอ่ะ ซัน
เฮ้ย
เอา เฮ้ยห้องดีไปจ้ะเฮ้ยให้หนูขึ้นก่อน ไป
ฮะ เพื่อน
ไปเลยค่ะ อุ้ย เฮ้ยอุ้ยเสียว
มายางรถแตกก่อน
ไม่มีที่เหยียบเลยเอ้ยเจ็บเจ็บก้น
พูดกัน ดู ตะกร้า รถเลย
โอ้ยหนูเจ็บก้นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มีที่เหยียบ
ยางมันแบนหรือเปล่า
เดินดีกว่า
อยากหรือเปล่า
อุ้ยแก มันเลิศมาก
ไปไหนคะคุณพี่กุ๊กไก่จะไปไหนคะ
อุ้ยมันเลิศมากที่นี่คือดีมากเลยแก
เรียบร้อยค่ะ อะไรเป็นอะไรเนี่ย พี่น้ำตาลมันมีกระจกด้วย แบบเดือ
ดีงาม
ห้องกระดือห้องดือห้องดือแม่ห้องดือ ห้องน้ำดีมากมีชั้นบนด้วย
1 hour later.
พรุ่งนี้ไอ้ร้านสาไดหนีบอยู่ไหนวะ
กูจะบ้าเลย
ขอประทานโทษค่ะพี่กุ๊กไก่
โซจูยกมาเลยลังหนึ่ง
ไปยืดเหรอใช่หนูไปยืด
โจจูครับโจจูหาโจจูเลย
เอาแน่นซาลอน
อะไรวะโซจู
สิบดี ล่า
ลังหนึ่งหมดไปแค่ 3 ขวด
เฮ้ยหรือว่าใครไดหนีบเป็นเปล่าๆ 200
หมดไปแค่3 ขวดเลยโอ้ย
จ้ะเห็นไหม
3 ขวดเองนะ
เฮ้ย ผสมว่าข่อยกับโอรอซื้ออ้อมเมืองเลย
เออ เนาะ3 ขวดเองอ่ะ
อีนี่
เฮ้ยมอน
แมคโครกับเบิร์ด
เออ
สอง
อ๋อเมื่อวานนี้เขาไม่จัดให้หรือเปล่าตอนไอ้ไปลาวอ่ะ
ไม่ถ้าเราเริ่ม
เออ
ถ้าเราต้มเริ่มต้นเราก็จะไปไหลเองไง
หา เป็น
มีแต่เกลียดเธอไม่ลงมีแต่เกลียดเธอไม่ลงเกลียดเธอเฉยๆไม่มี
ฉัน เกลียดแห้งคักเกลียดบักคัก
นี่ไงเกลียดเธอไม่ลง
แก้วหลังจากที่สั่งแล้วนะคะเราก็จะมา
วะ ยังไงคะทำอะไรคะ
คั่วหอยแครงนะงับ
โอเคครับ
หลังจากที่สั่งแล้ว เราก็จะมา กิน วิถีคนป่าวิถีคนป่านะคะ
ไปครับไปครับ ล่าสุด
นะผมนะไม่ได้นะ
หลุดค่ะหลุดนี่ถ่ายพี่จ้านี่
ก่อนศัลยกรรม มันจะมีช่วงศัลยกรรมเอ้ยช่วงก่อนศัลยกรรมไง <laughs> มันต้องศัลยกรรมคนเรามันไม่ใช่ว่าออกไปแล้วสวยเลยเว้ย
น่ากลัวมากเลย
มันต้องผมมาศัลยกรรม
มันต้องขึ้นหน้าเหมือนหมอลำนี่แหละเข้าใจไหม
วิวิปิดพุงปิดพุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ขึ้นมันต้องขึ้น
มันต้องขึ้นหน้าเหมือนหมอลำไง
ใช่
อืม แต่ตอนนี้
เห็นไหมที่ว่าก่อนขึ้นเวทีเขา
สภาพมากเลยค่ะ
จะนั่งคุยกันใช่ไหม
ก็ แอบใช้โฟมล้างหน้าพี่กุ๊กไก่ด้วย
นั่ง เอา
ผู้เฒ่านอนอยู่ตรงนี้แล้วเอาไม่ใช่แล้ว
ลืมหน้า
ดูหน้าไว้ดู
เธออย่าบอก
หน้าคนที่ใช้ของพี่ไก่
พี่กุ๊กไก่นะเพราะว่าแอบใช้โฟมล้างหน้าด้วยแหละ
โอเคจบเลยสรุปใช้ของไอ้นั้นนะอัน
เออใช่ไหม
เราก็
วีไนท์สีฟ้า
เว้ยเพราะว่าลืมเอามาทุกสิ่ง เอามาแต่แปรงฟันยังดี
จบมาเลย ปิดจบค่ะ
เหมือนตอนนี้มานี่
ฮะ
ทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลนะ ก่อนทำหลังทำ แสดงว่าโอ้ดูขวดน้ำก็น่ารักนะนี่ ไม่ธรรมดา
อืม ปิดจบก่อน
ทำน่ารักมาก
มันน่าเบื่อแอป พอส่งทีมันก็ สิตกอยู่แล้วเบิ่งมัน ปล่อยแก๊สว่างไว้
ฮะ ด้านบนอะไรปะเนี่ยอ่ะพี่โจ๊กค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ย
ฝันดีค่ะ
ง่ายจัง
เพิ่งเห็นนะ แอร์เครื่องใหญ่มาก ดูดิ แอร์เครื่องใหญ่นะ เครื่องของตรงเนี้ย
อืม
ค่ะก่อนศัลยกรรม
หมอกลงพวกนั้น ก็ตื่นแต่เช้ามากเลยนะ
เออเออ จริงวันนี้ค่ะ
มันนิ่งครับ ก็มาถ่ายอะไรวะ
ไม่เอาไม่ถ่าย <laughs> ถ่ายนะโกถ่ายนะเลย
เออกูจะหัว
เที่ยงก็จะไปกินที่พิบูลก็จะ
ว้าว
พอแต่มากินข้าวเที่ยง
ครับ โอเคครับ
แผนเลิศมาก น้ำตาลจะไปไหน
โอเคครับ ไป ทานข้าวเช้า9 โมงอีก
หรอ 9 โมงเหรอ
10 โมงเขาจะปิดนะ10:30อ่ะ
อืมประมาณ10 โมง 11 โมงนี่แหละเท่าที่ผมจำได้อะ
ใช่ เราจะมากิน 7 โมงแล้วนะ6 โมง 7 โมง
ทางแบบ
แค่นี้เขาตื่นนี่เห็นใครบอกจะมาดูหมอกเมื่อเช้าน่ะ
นี่ เจนแตนแตนกินอาหารเช้านะคะ
นอนหลับแล้วครับ
กินอะไรคะ
อืม breakfast ครับ
อืม
breakfast อาหารยามเย็นยามสายครับ
อันนี้จานที่เท่าไหร่นะคะ
ครับ <laughs> กำลังจะบอก
ตอนที่สอง
อืม <laughs> แล้วก็กำลังกินยาค่ะ แล้วก็พี่น้ำตาลที่เลย
นี่
น้ำตาลกินอะไรคะ
หัวใจเห็นไหม อุ้ย
<laughs> ไม่ถามแล้ว เจน
เราชินไงตี 5:30เราตื่นแล้วก็ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็
ข้าวต้มแซ่บบ่
อะไร
อร่อย
สูนั้นก็ได้
คอยหูแล้วเปิดเพลงหน้าใด
ปู
อะไร
น้ำตาลรสเจ้านะคอยเฮ็ดเบิ่งแล้ว
บ้าเก่งวะ
เอาของคุณมาบอก
จนได้เนาะ
เก่งมากเก่งมาก
ก็ของอยู่นี่กันได้
ย่างครับ กินก่อนครับ
เราก็กินอีกได้หนูบอกแล้ว อืม ถ่ายวิดีโอ เอาถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้ เฮ้ยต้องใกล้ๆแบบนี้ หนึ่งสอง อุ้ยติดพริกไก่แมวนี่
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปล่ะ
ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้
เธอจะทำ vlog ฉันเมาเหรอ
ใช่ แล้วทำบอกพริกไก่มา
เขาร้องคาราโอเกะ
แล้วก็แซม เฮ้ยหาพี่น้ำตาลก่อนหาพี่น้ำตาล นี่
นี่
อะไร ใช่สวยมากแล้วก็อันนี้ก็สวยมากเลย ใช่พี่น้ำตาลทงพี่มันอยู่ตรงนั้น อันนี้พักอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปค่ะไปค่ะเก็บของแล้วก็เก็บขนมแล้วก็เก็บเสบียง
วัยรุ่นก่อน
ใช่ครับลากไปเลยครับผม
ไปครับ ข้ามแผนที่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูห้องนะโกโอ้มันเป็นโดมค่ะ
ใช่ นี่หนูกลัวมันยุบมากเลย
นะไม้มันดอกนะเตี้ย
ดอกคืออะไร อุ้ยบ
ไม้มันผุนะ
ี
ปึ๊บปัจจุบัน
เนี่ยเดินตามสันไม้เนี่ย
เริ่มตามสันไม้ลงไม้ตรงนี้นี่
ได้เนี่ยสัน
ค่ะ
ไปไปไป
อืมไม่กล้านะ
ไป
ไก่เนี่ยเดิน
ไปเดินตามนาโก้ไป
ไป
ก็เรียกสันเส้น
ซึบ
ไอ้เจ้าหมูไอ้เจ้าหมู
กลางเลย
อุ้ย เอาไหม อืม ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ถึงแล้วจัง
เจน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 
เฮ้ยกู
เจนยันตายกีฬายันตาย
แต่ <laughs>
แต่อันซีนนี่คือตะกี้ไม่ได้ขับรถผุนทะลุ ขึ้นเกาะ ฟังทั้งผุนมันก็สิฟังทั้งผุนที่เป็นโขดหินน่ะไอ้ฟังแต่ฟังเกาะทั้งนั้น
สวด เอ้าอยู่ทางไหนมันมีอหย่างหรือเปล่าครับก็คือเห็นป่ายฮะ
กับร้านค้าร้านหยังก็เต็มได้ฟังทั้งผุนฟังผุนนี่เป็นโขดหินไงโขดหินที่เขารีวิวน่ะ
อ๋อ
เออ
ไปก็เลยเหรอ
ไอ้หน้าแล้งตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ขับรถไปเลย
ก็ไปเลย
เออ
เอาหนูนึกว่าแบบน้ำมันขึ้นแบบนี้
เนี่ย ไม่ก็เวลาหน้าสงกรานต์ไงหน้าแต่ตอนเนี้ยคือหน้าฝนน้ำ
อืม
เขื่อนมันเยอะ
สวยมากเลย
ไปไปไม่ต้องกลัว
เต็งถึงแล้วถึงแล้วนะกินข้าวเที่ยงกันค่ะร้านอาหารกินข้าวเที่ยง เดินเข้าไป
เอานี้ดีกว่า
อะไร
กล่องข้าวเหนียว
อืม
ไม่ได้ฝากพี่ติ๊ก ใส่ข้าวเหนียวไว้กินพรุ่งนี้เอ้ยทำที่ทำงาน
ไปบอก เฮ้ย ก็เดินตรงไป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  เฮ้ยพี่น้ำตาลหน่อย ไปทางไหนวะ อืม
อ๋อ มันคือตรงนี้เหรอเนี่ย
อืม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทุกอย่างจัง
มา
โอเคเดินไปข้างในสุด
แต่ถ้าแกก็ทำงานเยอะ
อืม
เป็นคั้นน้ำดอกอัญชันแล้วก็ไปผสมเครื่องแกงมันก็เปลี่ยนสีได้ อาจารย์จะถามไงว่าใจดีไหม ถามยัง
ใจดีใจดีกว่าเราอีก
นั่นครับ
เรานี่สำคัญใช่ไหม อันนี้มีสิทธิ์แล้วอ่ะ
เหรอ <laughs>
เวลาก็ได้อยู่ตัว
เสียงอ้อยอิ่งเวอร์
อันอื่นไม่สนใจใช่ไหมอันอื่นไม่สนใจ
อ๋อ main point มันคืออยู่ตรงนี้
ได้อยู่หรอกไม่ต่ำกว่า4,000หรอก
ทำไมพวกน้องหน้ากันแบบเนี้ย
จาก
ทำไมน้องหน้าแบบเนี้ย
ถึง ก็หายไป50%ครึ่ง
ใช่ไงไปไม่เห็นรถจอดสักคัน
เราก็แบบแปลก
เราก็แบบหลงทางเพราะแน่นแล้วครับ
ๆหนูไม่ได้
โคตรจะใกล้เลยเนี่ย
อืม
ใกล้มาก
ถึงแล้วถึงโรงแรมแล้วถึงโรงแรมแล้ว เห็นไหมอะ หลงหรือเปล่าแกน
เอาเข้ามาก่อน
เอาเข้าแม่เอากระเป๋าเข้า
เอาไปเก็บไว้ก่อน
นี่ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน แบบนี้ค่ะ
ง่วงไง
ใช่ค่ะพี่น้ำตาลพี่น้ำตาลตอนนี้ถึงไหน
ที่พักเป็นตาฮักค่ะ
แม่
ชั้นสามนะถ้าใครมา ไม่เล่นด้วยตื่นถ้าคืนนี้ใครเมาแล้วไม่สามารถเดินขึ้นชั้นสามได้ก็ไม่เล่นด้วยหนึ่งในนั้นไม่มีพี่แน่นอน
สาธุอย่าให้เป็นแบบเหมือนเมื่อวานเนี่ย
อย่าให้เห็นนะ
อย่าให้เห็นนะ
1 hour later.
ไปอาบน้ำ
Morning ค่ะ
อืมครับ
ทำอะไรคะ
ก็ขนมปังครับ
กัน ไปกินข้าวกันค่ะ
อาหารร้านนะคะ
ค่ะ
นั่งด้วย
ไปครับตึ้ง
อืม
ดูค่ะ โยชิไป มุกดาหาร
ไปมุกดาหาร
อืม
ไม่ครับจุก็ยังไปตอนเด็ก
เดี๋ยว เดี๋ยวมันตั้งต่างกันมากภาพแรกที่โพสต์คือรูปนี้และภาพสุดท้ายที่โพสต์คือรูปนี้
อ่ะ
ยังไงนะ
โปรโมทตัวเองเวอร์ว่ะ
ไม่ใช่นะ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้นี่คือได้
กินข้าวกันค่ะ
คนถ่ายไง
อืม
ไอ้ภาพแรกก็คือ เราคลิกก็มาดูภาพแรกก็คือดูรูปนี้เราคลิกมาดูรูปสุดท้าย
การตลาด
อุ๊ยสวยเลย
แต่ภาพต่อไปคือไม่มี
รอแล้ว
เพื่อนร้านพี่
ภาพต่อไปคือไม่มีโยชิแล้วนะ เป็นป่าล้วนๆ
โอ้ยน่ากลัวมาก กินข้าวค่ะ นึกว่าพนักงาน
ตอนก่อนมาแล้วให้ดู
อันไหนให้ดูหน่อย วี
หลังอันนี้ก่อน อันนี้เชื่อมเสร็จแล้ว <laughs> เชื่อมเสร็จจะเป็นลักษณะนี้ แต่ก่อนมาคือ สวย
เราจะกลับบ้านกันค่ะผม
บวมน้ำ
บวม
ถ่ายคลิปให้ขิงหน่อยขิงหน่อย
เดี๋ยว พอกูอ้วกเสร็จใช่ปะมึงค่อยมาสแกน
ถ่ายคลิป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 
จ่าย
เฮ้ยเขาถ่ายคลิปแล้วเนี่ยเขาถ่ายคลิปแล้ว หน่อยขิงหน่อย
พี่น้ำตาลอ้วกหนึ่งครั้ง100หนึ่งครั้ง100
เรียบร้อยค่ะ
ไป ถ่ายคลิปเลยมันยังไม่พลาดหรอ
ได้ไหมครับเนี่ย
กันยิ่งไม่ได้
เออ เอ๊ะ ไม่ได้ ใช่แล้ว
ได้ใกล้แตก
พัก
ไอ้หนูเอาอะไรก็ได้แต่อย่าเอาโซจูลงไอ้หนู
ไม่ได้ไม่ได้ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
เฮ้ยกูซ่อนเฮ้ยกูซ่อนก่อน
ซ่อนเอาไปซ่อน